วิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท โรงเรียนรัฐบาล สวัสดีทุกท่านครับ สำหรับคลิปนี้เป็นการแนะนำวิธีการตรวจสอบสิทธิ์เงินเยียวยานักเรียน 2,000 บาท ตามโครงการความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา โดยมีรายละเอียดดังนี้ สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกระทรวงศึกษาธิการ ได้มีการเปิดให้มีการตรวจสอบการมีสิทธิ์ตามโครงการความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ในโรงเรียนที่อยู่ในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยทำการตรวจสอบได้ที่เว็บไซต์ https://student.edudev.in.th ขั้นตอนการตรวจสอบสิทธิเงินเยียวยานักเรียนของโรงเรียนรัฐบาล เริ่มจากการเข้าสู่เว็บไซต์ https://student.edudev.in.th เมื่อเข้าสู่หน้าตรวจสอบการมีสิทธิ์ตามโครงการให้ความช่วยเหลือบรรเทาภาระค่าใช้จ่ายด้านการศึกษา ให้ทำการกรอกหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของนักเรียน และเลขประจำตัวนักเรียน รวมทั้งกรอกรหัส ซึ่งเป็นตัวเลข 6 หลัก หลังจากนั้นให้ทำการกดตรวจสอบข้อมูล ระบบจะแจ้งผลการตรวจสอบสิทธิ์ของนักเรียน รอรับการแจ้งผลทางหน้าจอ การจ่ายเงินช่วยเหลือนักเรียน 2,000 บาท คาดว่านักเรียนและผู้ปกครองจะได้รับเงินช่วยเหลือภายในวันที่ 31 สิงหาคม หรือต้นเดือนกันยายน พ.ศ. 2564 วิธีการจ่ายเงินช่วยเหลือจะจ่ายผ่านสถานศึกษา และให้สถานศึกษาจ่ายตรงให้แก่นักเรียนนักศึกษาหรือผู้ปกครอง ในรูปแบบของเงินสดหรือนำเข้าบัญชีธนาคารสำหรับคลิปนี้ขอขอบคุณทุกท่านครับ อย่าลืมกดติดตามหรือกด Subscribe เพื่อติดตามข่าวสารที่จะนำมาแจ้งให้กับทุกท่านทราบกันนะครับ ขอขอบคุณทุกท่านครับ สวัสดีครับ